คำแรกค่ะ ยอดมะระ ยอดมะระค่ะ ขม ขมเลยล่ะ แต่ว่าแซ่บ คุยลงไป คุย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 โอ อ่ะ อืม อืม ข้าวเหนียว ปลาหมึกไข่ อืม ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งมื้อนี้ตำเองจ้า ในบักกอกเอาไปไว้ทางหน้า ตำบักหุ่งใส่เทิงพริกแห้งพริกสด ใส่บักเขือ ใส่บักเอิก ใส่บักกอก ใส่บักนาว ใส่น้ำมะขามเปียก <coughs> ใส่บักเขือ ที่สำคัญค่ะบ่ได้คือใส่บักหุ่ง <laughs> อืม โอ้บ่ทันเบิดบ่ บ่ทันเบิดบ่ ขวดให้มันเบิด ขวดให้มันเบิดไปเลย คิดอยากแฮงแฮงมื้อนี้คิดอยากตำบักหุ่งบ่แล้วเลยตำบักหุ่ง ยอดผักไส่ ยอดผักชีล้อมผักกะแยง ยอดผักหม บาดที่นี่ <laughs> ปลาหมึกไข่ทอดบานปลาหมึกไข่ทอด อืมใส่ลงไป โอ้น้ำลายแตกปะปะ ปลาหมึกไข่ทอดค่ะ พวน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 อ้าวเออเป็นอืออะยะอยู่ อืม สวัสดีจ้าพี่น้องทักทาย ทักทายวันศุกร์กับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล กินกันเลยบาทที่นี่ อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว เอาไว้นี่ คำแรกคำแรกนี่ ประเดิมกับ อ่ะข้าวเหนียวอย่าเป่าปั้น คำแรก คำแรกค่ะ ยอดมะระ ยอดมะระค่ะ ขม ขมเลยล่ะ แต่ว่าแซ่บ คุยลงไป คุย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 โอ อ่ะ อืม อืม ข้าวเหนียว ปลาหมึกไข่ อืม นกหลายพี่น้อง ผักหมค่ะ ผักหมผักโขมนะคะ เนี่ย กินกับป่นเข้ากันได้กิน กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ กินกับหยังก็เลิศ กินกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะ ผักโขม อืม เน้นยอดผักไส้ไปก่อน เน้นยอดมะระค่ะ ขมอำลำอำลำเข้ากันตัว ถ้าสดนี่ <coughs> ยอดมะระนะคะ ยอดสด จะไม่ขมเหมือนลวกนะคะ กินสด บางคนก็สิเหม็นเขียวก็ว่ากันไปล่ะ แต่ว่าส่วนตัวนี่มัก อืม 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 เลิศ ผักกะแยงมัน ผักกะแยงกินกับหยังก็แซ่บ บ่ต้องลวก ผักกะแยง แล้วก็ผักชีล้อมจากสวนค่ะ กินสดสด มีประโยชน์ จวดจ้าดฟาดบึ้ม ใส่แกงหน่อไม้นะแห้งแซ่บผักกะแยง หรือผักขะแยงค่ะ อืม แซ่บแห้งแซ่บคักแซ่บหลาย ปลาหมึกไข่บานอืม อืม งามไม่โลน กิ่งไม้ร่วง เบิดระบาดยอดผักไทย ยังยอดหนึ่ง สองยอด อืม สามยอดอ่า สามยอดสุดท้าย จ้ะ ยอดผักไทย ยอดมะระ ไม่ใช่ยอดมะระขี้นกนะคะ คล้ายๆกันน่ะ รสชาติคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้เป็นยอดมะระจีน อืม ว่าพื้นตำบักฮุงพูดถึงส้มตำ ชอบตำใส่เอ่อพริกสดหรือพริกแห้งคะ ส่วนโตเจยได้เบิร์ดถ้าสดชื่นแต่ว่าต้องใส่ปลาแดก ต้องใส่ปลาร้าค่ะ ถั่วพูจากสวนนะช่วยค่ะ ถามว่าตำไทยกินได้ไหม กินได้ค่ะ แต่ชอบตำ ตำปลาร้ามากกว่า อืม ช่างจำ ช่างคุย สิว่าคุย สิว่าหยุมแหละเนาะ จังสิ กินจังใดก็แซ่บ ผักหมลวก ลวกผักหม โอ้ยนกนี่แบบหลายแห้งพี่น้อง รู้สึกว่าเป็นเสียงคิงแพรอทคล้ายๆนกแก้วล่ะ จ้ะ อืม แซ่บอีหลี ผักหมผักหม เบิดเลย เบิดแล้ว มันมีน้อยๆ เอามือหน่อยๆผักหมนี่ กินกับหยังก็แซ่บบ่ขมพร้อมว่าแตะลวก จ้ะ บ่ขมคือผักกระเดาเด้ จ้า อืมก็แซ่บแห้งแท้บัด รสชาติส้มตำที่เจ้ยชอบนะคะ นัว นัว เผ็ด เปรี้ยว <coughs> คือรสจัดอะเป็นคนกินรสจัดค่ะนั่นน่ะ หาไม่ตอนนี่เลิศเลย สีปลาแดกตอนอ๋อ มันเป็นอย่างที่ดีต่อใจ ผักกระแยงผักซี่ล้อมเอาตบท้ายเด้อผักกระแยงกับผักซี่ล้อมนะคะเด้อ เด้อค่ะเด้อชูวับชูวับลันลันลา <laughs> เกี่ยวอย่างกันไหม เมืองคลิปผิดผ้าผ้ามาหน้าโพดบ่ ตอนเต้นให้เด็กหน่อยเบิ่ง สนุก ลงไปลงลงเลยเด้อ ผู้ใดเข้าใจก็เข้าใจ ผู้ใดบ่เข้าใจก็ คนไม่รู้ไม่รู้หรอก <laughs> คนบ่ฮู้ก็สิบ่ทุวับทุวับลั่นลั่นลาเด้ เนาะ <laughs> TikTok เอานะ หางเครื่องลั่นปอก อันนี้ดันแป๊กตะละนอกนอกแนกชูวับชูวับลั่นลั่นลา